ไล่ยังไงล่ะไล่สดเท่านี้
ไลฟ์ YouTube
โอ้ไล่ยูทูบ
กินรถ แต่ว่ามันบ่มืดมันแสงยังมีอยู่นะ จักโมงแล้วเนี่ย
ชั่วโมงหรอปะ
แต่ว่า
ทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งยังแจ้งอยู่ เมื่อคืนน่ะตีหนึ่งเอ้ยนึกว่าประมาณ 3-4 ทุ่มเนี่ยนั่นน่ะ
แม่นบ่
นั่งคุยกันนะ
สวัสดีค่ะ
ถอดยังไงเนี่ย
มาเด้อค่ะมากินข้าวแลงนำกัน
ดวด
ตำบักหุ่ง
อืม
ปิ้งปลา
สวัสดีครับเจ็ดคน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มากินข้าวแลงกันค่ะพี่น้อง บรรยากาศมืดแล้ว ตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้ว ตำบักหุ่งค่ะอันนี้น้องนโมค่ะอันนี้น้องปาน
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเจ้าแม่ก็จะเห็นเรื่อยๆในคลิปเจนิ่มนะคะ ว่าถ้ากันเองนี่แหละ <laughs> อยู่บ้านติดกัน โอ้เผ็ด เผ็ดตำบักหุ่งพี่น้อง มา ยังขออ่านคอมเมนต์ก่อนนะ
ลุงทอม
กลับมา
ยังไม่มีใครเม้นมาเม้นมาแน่เหรอ
Close the voice.
เอาเพลงไปไหน
เอาสองชั่วโมงครับ
โอ้ย
เอา ก็นั่งครับดิ
เราเปิดอย่างไรไม่ยังครับ
สวัสดีค่ะคุณ ไทย Channel สวัสดีค่ะสวัสดีคุณลุงทอม
สวัสดี Servus.
สิบ
สวัสดีนะคะมากินข้าวแลงนำกันค่ะ
Habadere.
บรรยากาศตอนนี้อยู่ที่สามเหลี่ยมทองคำค่ะ <laughs> มองได้กับบ่รู้
ลุงทอม
ส้มตำเท่านั้น
เอาให้หน่อย
เผ็ดมากๆเลยนะ
ยก
เผ็ด
ซอสเสร็จก็มีนะ
ให้หน่อย
มาก
เผ็ดมาก
กล้ายกไหม
ๆเผ็ดมากๆ
เดี๋ยวซอสเสร็จอีกนะ
เผ็ดมากมากเออ Try.
โอ้ลุงทอมกินเผ็ดได้
อ้าวกินบางเจ้าวันเนี่ย ได้ยังกินเจมาเด้อค่ะระวังโควิดนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับความเป็นห่วงเฮาอยู่ ตอนนี้บรรยากาศอยู่กันสี่คนค่ะอยู่ที่บ้าน สวัสดีค่ะน้องมุกน้องบุญมี คุณโมบายคุณประทวน คุณไทย Channel นะคะ ได้ยังกินมิตำบักฮวง ปลาเผาซื้ออยู่ตลาดว่างหันค่ะแล้วก็ลูกชิ้น
เกี๊ยวทอด
เอากล้องเข้าก็มีได้หนูคือมา
อยู่ไหน
เดี๋ยวล่ะ
ของเขา
มามาค่ะมาสวัสดี ทุกคนนะคะเด้อมากินข้าวแลงนำกัน
เอา
ตะเวนตกดินแล้ว
ข้าวเหนียว
Ayo.
เออ ข้าวเหนียวนั่นก็มี
ลืมข้าวเหนียว
ลุงทอม ไป
นี่
บรรยากาศดี
เราปั้นใหญ่ๆเนี่ยปั้นใหญ่ๆ
ดีค่ะพี่น้อง
ครับครับครับ
กินปลาทำไม
อืม
แซ่บๆขับมาแล้วจ้า แซ่บค่ะ
I not have a hand free.
มากินนวดอะไรก็ได้
แล้วจะกินยังไง
โอ้ยบ้าแล้ว
ไม่ได้
แล้วนั่งบ่ได้แล้วนั่งยากพี่น้อง
เอาเก้าอี้มาแบบ
เอาเยอะมาก
สบายดีสวัสดี
ลุงดอนนั่งได้ไหม
FC จากสปป.ลาวนะคะน้องบี้อยู่ป.อะไรคะน่าจะป.6แล้วค่ะนี่มกะน่าจะป.6แล้วค่ะ
มาดู
คือบ่มีผู้ใดเข้ามาเนี่ยเวลานิ่มไล่สดน่ะนิ่มขี้คร้านไล่จังซี่ล่ะบ่ค่อยมีไผเข้ามาเบิ่ง เพิ่นน่ะเครียดเด้
Hey, who put the noodle in somtam? Oh man.
ไอ้นี่แหละ โอ้ย กินข้าวคือกินข้าวทงเหรอพี่น้องบรรยากาศดีดี คุณทองดี เป็นตะมวนค่ะเดี๋ยวบรรยากาศดี ตรงนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนแต่ว่าจุดนี้รับรองว่า
Because
ไม่มีใครได้มา เพราะว่า เราก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ว่ามันอยู่ตรงไหน ว่ามันสวนหิน โอ้ขอบคุณคุณบุญมียังดูอยู่จ้าโอ้ยขอบคุณเด้อพี่น้องที่เบิ่งอยู่
จับแล้วตูด
ปลาเผาพี่น้องว้าว
อื ม
ปลานิลอร่อย
หมด
แซ่บๆพี่น้อง
ตักเนื้อมา
แซ่บมากๆตอนนี้อยู่เกาหลีคิดถึงบ้านจังเลยขอบคุณหลายๆค่ะ FC จากเกาหลีนะคะ มีโอกาสกลับมาบ้านเฮาให้พุละให้ทุกอย่างปลอดภัยก่อนจะกลับมาเด้อ มาเสพบรรยากาศบ้านอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง
เอาเรา
น้ำจิ้มมันอยู่ตรงนี้
ไม่ นี่ลุงทอม
เผ็ด
เป็นไรลุงทอม
เผ็ด
นี่
ไม่เอา
ต้องทำแล้วเผ็ด
โอ้ย เผ็ดมาก
แล้วเผ็ดตำบักหุ่ง
จริงจังนะ
ถ้าคอยกันยังเผ็ด
บ้าออย
เอ
คนอ้ยากนอน6335แม่งหน้าบาทเนี่ย
ย
บอกเลขสิ
อะไร 6335
Maybe he give a lucky number for lotto จะบอกเลขสิ ได้
สื่อเลย
ไม่ได้6335
เคยถูกอยู่จ้า
81
8978งวดว่างหัน
81
งวดนี้81ลุงทอมว่าจ้า
แปดหนึ่ง
ฝรั่งบอกเลย
ขับรถครับโอ้ขับรถ
813
หนึ่ง
813นะคะพี่น้องนี่
<laughs>
813ค่ะ
อืม
อันนี้เสื้อยูนิฟอร์มเสื้อบริษัทด้วยเนี่ยเฮ็ดออกมา
เบอร์มัน อืม สวย
หลายรุ่นแล้วแต่ว่ารุ่นนี้น่ะ อันใส่ดีมันแห้งไว้
สวยเนาะ
โลโก้สวย
ขับรถมาเด้อจ้าเด้อ เคยถูกอยู่เด้อถูกลอตเตอรี่อ่ะ
เขาไปเห็นอยู่ใส่ว่ามันนะ
ยี่ไผ
เขาว่าโลโก้แล้วงามงามนะ
พี่หนิมแชร์มา
แม่นปะ
อืม
อืม
ตัวไหน
โลโก้ที่พี่หนิม
อ๋อ
บอกกัน
นำ
ถ่ายรูปอ๋อ
ยังว่า โลโก้นี่มันงามงาม ตรงนู้นมีรถมา
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะติดตามดูทุกคลิปนะคะ
ไม่ มันจะเข้าทางบ้านอันนั้นหรือเปล่า
ขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามเบิ้งคลิปแล้วก็ไปเบิ้งย้อนหลังของนิ่มเด้อให้กำลังใจนิ่มกับลุงทอม <coughs> ขอบคุณที่มาติ่มบ่ป่ากันเด้อค่ะเด้อ ให้กำลังใจกันมาตลอด ขอบคุณ FC ทุกคน ยอดไลค์ยอดแชร์ยอด Subscribe ขอบคุณทุกๆยอดแชร์ยอดไลค์ยอด Subscribe นะคะ ฝากแชร์ต่อๆไป ในเด้อพี่น้องเด้อแชร์ไปแล้วก็ให้ยอด sub นิ่มขึ้นเป็น 30,000 40,000 50,000 พุ่นละเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ โอ้ยมืดแล้วไปฉีดวัคซีนแล้วยังคะวัคซีนเรายังไม่ฉีดนะคะเราไม่ฉีดวัคซีนนะคะวัคซีนสำหรับเรา เราไม่ฉีดค่ะพี่น้องนี่ไม่ได้ประมาทเพราะว่าเราอยู่ตรงนี้ของเราแล้วอีกอย่างวัคซีน
เราไม่ได้ไปใกล้ใครเนาะ
ถามว่าฉีดบ่ในอนาคตนิ่มฉีดแต่คือไม่ใช่ตอนนี้แล้วก็ไม่ใช่วัคซีนที่มีผลข้างเคียง
ฉีด
อืม
ก็คือให้ 100% วัคซีนที่ดีที่สุดที่ไม่มีผลข้างเคียงใดๆทั้งสิ้นอันนั้นคือชีวิตเฮาก็สำคัญพี่น้องโรคประจำตัวแต่ละคนกับบ่มีบ่คือกันเนาะแม่นบ่
แม่นครับ
ผลข้างเคียงจะไม่เหมือนกันเพราะว่าทุกคนหักชีวิต เราดูแลตัวเองดีกว่า ปลอดภัยดูแลเจ้าของอยู่บ้านมอๆแม่ๆสิล่ะพี่น้อง
อืมความ
ดูแลเจ้าของเด้อ FC สุคน
นะครับ
น้องมุกน้องบุญมีเด้อค่ะเด้อ
กินเป็นไหมเนี่ย
บ่กิน
ดูแลเจ้าของ
นี่อะไร
กินเป็นไหม
ค่ะ 813น่าจะถูกค่ะแก้วอีหลีถือก
บ่กินปลา
ปลา
เสือเด้องวดเนี่ย
ปลา
ไม่กินปลา
นั่นคือปลา
ไม่กินปลา
ไม่กินปลา
ลุงทอมไม่กินปลา
อันเนี่ย กินไหมเนี่ย
ขนม
ขนมไทย
เอาชาย
ขนมไทย
โอ้ย
<laughs>
13คนสวัสดีจ้า
Sweet sweet
เบิ่งบรรยากาศโท
ไม่
ไม่
มัส
ไม่
หวาน
turn โทมัส can you turn camera for FC looking หน่อย
ไม่หวานขนาดนั้น
<coughs>
สปอตไลท์
Cannot see.
pan กล้องให้หน่อย
Oh.
ยังเห็นอยู่เหรอ
เห็นอยู่ได้ป่านนะ
เขาก็มืดได้เหรอ
นั่นน่ะเห็นปะ
อ๋อเหรอ ขนาดนี้เวลา1 ทุ่ม <laughs> 1 ทุ่มเท่าไหร่แล้ว
ทุ่มหนึ่งเลยได้พี่น้องตอนเนี้ย
1 ทุ่ม โมเมนต์อยู่นอก
1 ทุ่มแล้วนะคะเนี่ยแต่ว่า ยังไม่มืดดี
เฮ้ย accident accident accident
ปรับขา หมุนขา
accident
อุบิเหตุยังบาดเนี่ย
เอ้ย
บรรยากาศบ่เย็นค่ะ15คนสวัสดีค่ะบรรยากาศบ่ค่อยเย็นเด้อพี่น้องเด้อ มันกะพอตะเวนตกดินแล้วก็ไข้แน่ค่ะแต่ว่าไอฮ้อนก็ยังมีอยู่ พุ่นน่ะบรรยากาศดีดีพุ่น ตะเวนตกดิน เรียบร้อยแล้ว อันบัดย้ำอันแดดสูงก็สูงสูงมาย้ำตกไว้ก็ตกโปกไว้ไว้
อืม
ตะเวนก็ได้มื้อนี้ก็บ่เฮ็ดโอให้ข่อยจักหน่อยเนี่ย ริมน้ำสวยค่ะแม่นจ้าสวยค่ะเอาคือบ่เอาปลาเนี่ย
ให้พี่กินยัง
น่ากินหลาย
ข้าวกินหลายพวก
สุดยอดเลย
ว้าว
ปลานิลบ่มันเนาะ
อืม
มันบ่มัน
มันตัวน้อย
มันบ่มันแหมปกติปลานิลน่ะท้องมันสิมันเด้ กินข้าวอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้บ่ค่อยได้เว้า
เตรียมเรือมาลุย แต่ไม่ได้ลุย
บ่ได้เว้า
ติดใจบรรยากาศ
เรือก็เตรียมมาอิหยังก็เตรียมมาแล้วล่ะ
ติดใจบรรยากาศพวด
เออ มื้อหน้าถ้ามีโอกาสเด้อพี่น้องเด้อนี่มันก็ออกสิออกมานี่อีก มื้อนี้เอามื้อนี้มันรอดก่อน <laughs>
ไป
เออ เอาโทมัส he come your friend
เอ้า
เออ my friend นะ
ตัวเดียวกันบ่
ตัวเดียวกัน
อยู่ไหน
นี่
ฮันเด ไม่เฟียนมันยังทำเนี่ย
อ๋อเหรอ
sit down sit down เนี่ยหมาพญทอมมาแล้วพี่น้องโทมัสเอา โอ้ยยังให้มันกินว่ะ
เฮ้ อืม อืม
เอาคนกินซะเนี่ย
เออมันกินมา มันกินอยู่
เอามาเอาไปหมากิน มาเร็ว
มานี่มา
มันบ่มาดอกมันย่าน
เยอะเร็ว
คนหลาย
มาเร็วมา
มาอีกแล้วมาเร็วมาโน่นเอาไปให้พุ่นเอาไปให้พุ่น
มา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  อันนี้
เดี๋ยวมา
Oh, not only one.
ไม่ เห็น
The back side. <laughs>
มีจักตัวมีตัวเดียว ตัวนี้ล่ะมือนั่นน่ะ
อันนี้
มึงมันจอยเห็นบ่กระดูกข้างอ่ะ
อืม
ตัวนี้ล่ะมือนั่นน่ะ
มาเฝ้าสวนบ้างเหรอ สวนมัน
มาพี่น้องมา
นี่เขาปลูกหยังปลูกมันเนี่ยเนาะ
ลบบาปอกอีหยังเนี่ยเคยนอนเดือกบ่เดือกค่าเดือกค่า โอเคนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆบรรยากาศดีๆสำหรับมื้อนี้ขออนุญาตกินข้าวกันเด้อเพราะว่ามันเริ่มสิมืดแล้วมันสิเหลียวบ่เห็น ไฟก็บ่ได้เอามาเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆสำบายดีมากินข้าวแลงนำกันค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย แล้วล่ะ
Huh?
แล้วล่ะ
Why you stop?
มันมืดแล้วเนี่ยเห็นไหม dark แล้วเนี่ย มืดแล้ว เออมืดแล้วขอบคุณหลายๆเด้อค่ะแซ่บหลายจ้าบ๊ายบาย
Hey! Can see.
ปิดเลยจ้าปิดเลยบ๊ายบายค่ะ
เศร้าจริงๆคักเลยเนาะ
แม่ง เอาคือว่า stop เอาหมาเอาหำเออ
เบื้องหลัง
เบื้องหลัง
<laughs>
พญายทอมไทยเบื้องหลังนี่นะ
เอาอะเอาลงเนี่ยนะ
โมมันเผ็ดโพดเนาะ
เพจพวก
มันเลยแสบไหม
แซ่บแล้วมัน
คันเบาเผ็ดก็นี่ก็โอเค